Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
สวัสดีสวีดัสนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะ ก็ขอโทษนะที่หายไปนานนานนะครับผม โอเค ก็กลับมาแล้วนะฮะคือติดขี้เกียจนิดหน่อย <laughs> โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Brawlhalla กันนะครับผม จะเล่นในโหมด Ranking นะฮะไต่กันออนไลน์นี่1-1เขาจะมาเล่นตัวเฮียอะไรวะ เล่นตัวนี้นะฮะ ในควีนใช่ป่ะวะไม่ใช่ชื่ออะไรอ่ะก็ช่างมันเถอะ ชื่อควีนไนนะฮะ <laughs> อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเข้าใจน้อง ใครน้องมึง <laughs> มาครับ อันนี้แค่ซ้อมกับบอทอุ้ย ไอ้หน่อย อะไรแล้ว เฮ้ยเจ้า พี่น้อง เราชาวไทย โอเคมาแล้วครับ เย็ดดูตัวนี้ตัวที่ผมเกลียดนะฮะ เกลียดหรือเปล่าวะ <laughs> ก็ยังมึนๆงงๆอยู่ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย อุ้ยอ่ะ เวได้ เฮ้ย โอ้ my god ปิวเลย เฮ้ย เอ้าเดี๋ยวจู่ๆก็ล่วงเฉย ยังไม่ทันกดลงเลย ไปบ้าง ว้าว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  เฮ้ย เฮ้ยเหลือชีวิตเดียวฮัลโหล เฮ้ยอย่า เอ้ยอย่าไม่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  โอ้โห อย่า ไม่โดนหรอกพี่น้อง เอ้ยแพ้เฉย เว้ยเอ้ย คะแนนแรงกิ้งลดเลย นั่นไง โอเค นี่เล่นเป็นตัวนี้แล้วกัน เนี่ยเล่นตัวที่มันมีคู่ต่อสู้เราเมื่อกี้แหละ โอ้ผมก็เล่นไม่เก่งนะเกมนี้ Brawlhalla แต่อยากเล่นอ่ะมันไม่มีเกมอะไรเล่นนะฮะ เล่นเพลินๆนะ เดี๋ยวคลิปหน้าสัญญาเลยนะครับว่าจะมีพรรคพวกผมมาเล่นแน่นอนแต่คลิปนี้ก็เล่นเดียวๆไปก่อนเนาะ มา ไม่ไงไม่โดน ตาย อื้อมาโอ้โห แม่งเอ้ย เดี๋ยวนะ
3, 2, 1, brawl!
มันตามเมื่อกี้แม่งสู้ ตัวเดียวกันไปเลย ไม่ให้เอาเว้ย เอ้ยไม่โดน เอ้ย ไปนู่นเลยพี่น้อง อ้าวกำ น่าเอาคืนไป นี่ไม่โดน โพงแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย ไม่นู่น ไปนู่นสิ เอ้ย ไม่โดนหรอก เอ้ยอุ้ยสวยแล้วสวยแล้ว โคตรสวยเลย เวยเอ้ย ไม่โดน ไปนู่นสิ ไต่ยากจัง ไม่นู่นเลย ทำไมมันไต่ยากเย็นจังเลย โอ้โหถ้าจะดอกกันขนาดนี้นะ เหลือคนละหนึ่งแล้วฮะ ชัวร์เลยกูแพ้ อุ้ย ระเบิดอะ
Player 2 wins.
ไม่เงยคะแนนแรงกิ้งตกแก อะไรวะ GGWP ไปนะฮะ เล่นแม่งไม่เก่งสักตัว <laughs> เล่นตัวไหนดีวะตัวนี้ ไม่มีวันได้เปลี่ยนนะไม่ได้ซื้อ เออสี นี่สีนี้แม่ง ม่วงมาเชียว อัดไปกี่นาทีแล้ว8แล้วนะฮะ โอเคมา อ่ะอ้าว โอ้ my god เสือน้อยกอยใจ
Three, two,
2 1
brawl!
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ แม่เสือน้อย อุ้ย ไอ้เหี้ย ไม่ ชิบหายไอ้ ไปนู่นไปนู่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอ่ะ เออ ไปนู่นสิ ไป เอ๊ะไม่ฟังกันเลย นะ เอ้ยเอ้ยทำไมมันไม่โดนวะ เฮ้ย น้องสาว อุ้ยเกือบล่วง ว้าวว้าว โอ้โห ตบสปิวเลย มา โอ้โห กดซับ เอ้ยไม่โดน โอ้ยมันมาไม่ถึงอ่ะ อะไรวะ อ้าวใครโดนมันเนี่ย วางไว้ก่อนนะ Yeah ถึงว่าจะอัพนะแต่กูแพ้ คะแนนแรงกิ้งตกนะฮะ โอเคก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวคราวหน้ามาชนะกันนะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามเพจผมด้วยล่ะอย่าลืมไปกดติดตามช่องพันธมิตรด้านล่างผมนี้เลยนะ
Nightmares creep
โอเค
while you and me repeat.
หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรฝากแล้วนะฮะ
This bittersweet heat is suffocating.
โอเคครับบ๊ายบาย อีคืออีคือเดี๋ยวคิวยื่นให้ด้วยบาย
I'm waiting
แบะ
and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep.